สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ผ่านทางพระวาจาของพระองค์ ในหนังสือของประกาศกอิสยาห์ ในบทที่ หกสิบหก ข้อ สิบถึงสิบสี่ และพระวสารของนักบุญมัทธิว ในบทที่ สิบแปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ ผ่านทางประสบการณ์ชีวิตของผม ทัศนคติและความคิดเห็น ก็ถือว่าเป็นการมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ เอ่อในประกาศกอิสยาห์วันนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเผยแสดงพระอาณาจักรของพระองค์ให้กับประกาศกอิสยาห์ได้เห็น พระอาณาจักรของพระเจ้า มีทั้งในโลกนี้และในเมืองสวรรค์ พระอาณาจักรของพระเจ้าผ่านทางประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเผยแสดงเรื่องของความชื่นบานนะครับ เอ่อความชื่นบาน ความชื่นบานก็เป็น เอ่อ กิริยาแห่งความ สดชื่นแจ่มใส ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ทุกข์ระทมไม่วิตกกังวล ไม่ห่วงใยอะไรเป็นความชื่นบาน ความชื่นบานจะเริ่มได้ก็ต้องออกมาจากใจ จิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังของพระจิตเจ้า เต็มเปี่ยมด้วยพลังของการภาวนา เต็มเปี่ยมด้วยพลังของการไตร่ตรองสำหรับตนเอง มีสติ วางใจในพระเจ้านี่คือความชื่นบานจะเกิด ไม่ว่าจะ เวลาประสบปัญหาอุปสรรคอย่างไร ทั้งสุขภาพกายสุขภาพกายใจนะครับขอโทษครับสุขภาพใจก็สามารถที่จะชื่นบานได้ เพราะเป็นพลังของพระผู้เป็นเจ้าที่มาจากภายในจิตใจนะครับอันที่สองพระอาณาจักรของพระเจ้าจะเกิดขึ้นได้จากการปลอบโยน การปลอบโยนเมื่อบุคคลมีความชื่นบานในจิตวิญญาณแล้ว ก็สามารถที่จะ ออกไปสู่ผู้อื่นสามารถที่ปลอบโยนให้กำลังใจ สามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน ให้เกียรติให้คุณค่าและให้ศักดิ์ศรี เป็นการปลอบโยนศักดิ์ศรีและคุณค่าของความเป็นมนุษย์ในบุคคลอื่นๆการปลอบโยนเป็นกิริยาของการที่ต้องมีบุคคลอื่น ออกไปปลอบโยน ปลอบโยนตนเองด้วยปลอบโยนผู้อื่นด้วยก็เป็น พฤติกรรมที่มาจากภายในจิตใจเช่นเดียวกัน แล้วก็มีองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ อันที่สามนะครับเป็นความยินดี ความยินดีก็เป็น กิริยาแห่งการร่าเริงชื่นบานเช่นเดียวกัน ความยินดีก็ เอ่อเป็นเรื่องที่ออกจากภายในจิตใจเช่นเดียวกัน ความยินดีก่อให้เกิดความสุข ความยินดีก่อให้เกิด พลังแห่งการขับเคลื่อนในการทำความดี ไม่ว่าจะตกทุกข์ได้ยากอย่างไร ถ้าจิตใจมีความยินดี จิตใจมีความสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า อะไรจะเกิดถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ก็ยินดีที่จะปฏิบัติตาม เหมือนวันนี้ที่เราร่วมใจกันระลึกถึงนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูนะครับ เอ่อนักบุญเทนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ก็ก่อนอื่นก็ขอ Happy Feast Day สำหรับ ทุกๆท่านนะครับที่มีศาสนนาม นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู เป็นต้นมาเซอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รักของผม เช่นเดียวกับแม่เหมือนกันนะครับ ท่านก็คอยดูแลเอาใจใส่ผมตลอดห่วงใยนะครับ ท่านก็คือมาเซอร์เทเรซาวันนีมั่นทรัพย์นะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดประทานพร เป็นพิเศษสำหรับสุขภาพกายและสุขภาพใจแก่ท่านโอกาสฉลองศาสนามศาสนนามในวันนี้นะครับ นักบุญเทเรซา เมื่ออยู่ในอารามนะครับ ท่านเองก็ บางทีก็ ถูกทดลองถูกทดสอบสารพัดนะครับ ผมจำได้เคยอ่านหนังสือที่เป็นชีวประวัติของท่านตอนหนึ่ง กำลังไปซักผ้าที่ริมธาร เพื่อน เอ่อพระคินีด้วยกัน เพื่อนนักบวชด้วยกัน เพื่อนผู้ฝึกหัดด้วยกัน ก็แกล้งซักผ้า ให้น้ำกระเด็นใส่หน้าท่าน ท่านก็ไม่ได้ เอ่อเก็บมาคิดแต่อย่างไร ท่านคิดว่าถ้าความยินดี มาจากภายในจิตใจแล้ว เอ่อชีวิตที่สนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าสุดแท้แต่พระประสงค์ก็ไม่เป็นไร สุดท้ายท่านก็ได้เป็นนักบุญนะครับ นักบุญเทเรซาก็มีแบบอย่างนะครับ บุคคลก็ต้องมีต้นแบบ เอ่อคริสตชนทุกคนไม่ว่าใครในโลกนี้ก็ต้องมีต้นแบบที่จะ เลียนแบบฉบับของบุคคลที่เป็นต้นแบบที่ตนเองประทับใจ บุคทุกเอ่อเป็นบุคคลที่ตนเอง รู้สึกชื่นชมยินดี มีความชื่นชมยินดี เหมือนกับคริสตชนก็มีต้นแบบคือพระเยซูเจ้า พระแม่มารี และก็นักบุญต่างๆ นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ก็มีต้นแบบคือ นักบุญเทเรซาแห่งอาวิลานะครับ ท่านก็ได้เลียนแบบฉบับความอดทน ความชื่นชมยินดีในจิตวิญญาณของท่าน จากนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลาก็มากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็นี่คือความชื่นชมยินดี ทั้งสาม บุคลิก ทั้งสามอุปนิสัย ทั้งความชื่นบานการปลอบโยนและความยินดี คือพระอาณาจักรของพระเจ้า ที่พระองค์เผยแสดงผ่านทางประกาศกเอลียานะครับ แล้วก็ ทั้งสาม เอ่อ กิริยาท่าทางทั้งสามคุณธรรมนี้ต้องมาจากจิตวิญญาณไม่ใช่ เป็นเรื่องที่เกิดจากภายนอก นะครับเป็นเรื่องที่ต้องมาจากภายใน ภายในคือจิตวิญญาณที่สนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้ารักพระองค์เชื่อพระองค์มั่นใจในพระองค์วางใจในพระองค์ ก็สามารถที่หวังในพระองค์นะครับ กระทำ พฤติกรรมเหล่านี้ได้ด้วยความชื่นชมยินดี นะครับ แล้วก็ในโลกนี้นะครับตอนท้ายของ ประกาศกอิสยาห์ในโลกนี้พระอาณาจักรของพระเจ้า นะครับ ประกาศกอิสยาห์ฉายภาพแห่งความสุข ความชื่นชมยินดีในครอบครัวอย่างชัดเจน พระอาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้จะต้องเริ่มจากตนเอง เหมือนสักครู่นะครับด้วยความชื่นบานด้วยการปลอบโยนด้วยความชื่นชมยินดีหวังในพระเจ้ารักในพระเจ้า พระอาณาจักรของพระเจ้าก็เกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว ไม่ต้องไปแสวงแสวงหาความสุขใดไม่ต้องไปแสวงหาความชื่นบานใดการปลอบโยนใดๆ การยินดีใดๆมีแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นพระอาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้เริ่มจากตนเองก่อน ตนเองต้องมีความยินดีภายในจิตใจมีการปลอบโยนที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นมีความชื่นชมยินดี ตนเองด้วยและผู้อื่นด้วยนะครับ เมื่อตนเอง มีพระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในจิตใจออกไปสู่สังคมออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว ก็เข้ามาสู่ครอบครัว องค์พระผู้เป็นเจ้า ประทาน ให้กำเนิด สร้างชายแล้วก็ให้หญิงมาอยู่เคียงคู่กันจะได้ไม่เหงาจะได้เป็นเพื่อนคู่คิดกันก็มาสู่การเป็นครอบครัว ครอบครัวก็ต้องมีลูกครอบครัวก็จะต้องมีเผ่าพันธุ์ต่อไป พระอาณาจักรของพระเจ้าเมื่อเริ่มจากตนเองเมื่อเริ่มจากสามีหรือภรรยาที่มี พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในจิตใจแล้วครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขความชื่นชมยินดีนะครับเมื่อครอบครัวไม่พอออกไปสู่ชุมชนออกไปสู่สังคมออกไปสู่ประเทศและออกไปสู่โลก สงครามก็คงไม่เกิดขึ้นถ้าทุกๆคนมี สันติอยู่ในใจมีความชื่นบานมีการปลอบโยนมีความชื่นชมยินดี พูดรวมทั้งหมดก็คือมีพระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในจิตวิญญาณนะครับ โลกก็ไม่ต้องมีสงครามไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการโกรธไม่มีโมโหไม่มีอิจฉา ไม่มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่มีความโลภโกรธหลงชื่นชมยินดีในทุกคนที่ได้มีความดีได้มีทรัพย์สินเงินทอง ชื่นชมยินดีในผู้ที่ มีแล้วก็ช่วยปลอบโยนใจในผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากที่ต้องการกำลังใจกับกำลัง กำลังกายนะครับ การออกไปสู่ภายนอกออกไปสู่ผู้อื่น นะครับ ผมเคยฟังเพลง Bridge Over Troubled Water นะครับแล้วก็ ในบทเพลงก็ได้ แบ่งปันเป็นคำแปลออกมาแล้วก็เห็นถึง ในในบทเพลงก็มีเหมือนกับมิวสิกวิดีโอและตอนท้ายของบทเพลง ก็เห็นบุคคลหนึ่งนะครับที่สะพานโกลเด้นเกตในประเทศสหรัฐอเมริกา กำลังกระโดดน้ำตายแล้วท้ายบทเพลงก็เขียนว่าในอเมริกา ผู้ที่ฆ่าตัวตายก็เป็นอันดับสูงของโลกเหมือนกัน วันหนึ่งก็เป็นพันคนนะครับในทุกๆมลรัฐ ก็ชี้ให้เห็นว่ากำลังใจ จะต้องมีต่อกันช่วยเหลือกันปลอบโยนกัน เป็นกำลังใจให้แก่กัน กำลังกายคงไม่มีความสุขเท่ากับการมีกำลังใจที่ดีเพราะฉะนั้น กำลังใจจึงสำคัญกว่า กำลังกายนะครับมาจากจิตวิญญาณทั้งหมดเลย พระอาณาจักรของพระเจ้านะครับ เอ่อ ก็ต้อง ประโยคสุดท้ายก็คือ จะเกิดขึ้นได้ทั้งความชื่นบานการปลอบโยนความยินดี นอกจากการวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วต้องเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ ต้องเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์จะไปรับใช้เงินทองไม่ได้จะไปรับใช้พระเท็จเทียมไม่ได้ จะไปรับใช้บุคคลเหนือกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ จะต้องรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความซื่อสัตย์เป็นผู้รับใช้ที่ดีไม่ใช่ทำตามหน้าที่เท่านั้น แต่ทำเพราะรัก ผู้ที่เป็นเจ้านาย ทำเพราะต้องการที่จะเสียสละ ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของเจ้านายของผู้ที่ เป็นเป็นผู้นำ นี่คือการเป็นผู้รับใช้ที่ดี ในพระสารของนักบุญมัทธิวในวันนี้บทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงสี่นะครับ เอ่อในความเป็นจริงของชีวิตแล้วนะครับบางที ในคำถามที่บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าได้ถามองค์พระเยซูเจ้า ผู้ใดยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ผู้ถามก็ ถ้าตามโลกมนุษย์แล้วตามฝ่ายโลกแล้วก็ต้องการให้ผู้ตอบ มีคำตอบว่าเป็นใคร ชี้ชัดไปเลยว่าเป็นใครเหมือนกับบางทีเวลา ในหน่วยงานต่างๆต้องการว่าใครจะไปอบรมใครจะไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ ถ้าผู้นำมีโปรแกรมว่าจะพา พนักงานพาคุณครูพา ผู้ที่ร่วมงานไปเที่ยวต่างประเทศ ผู้ที่เป็นพนักงานคุณครูหรือใครก็ตามที่อยู่ใต้บังคับบัญชาก็จะถามแล้วใครล่ะจะได้ไป นี่คือต้องการชี้ชัดไปเลยว่า เป็นบุคคลใครจะได้ไป นะครับนี่ก็เป็นฝ่ายโลกแม้แต่บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าก็ถามเช่นนี้แต่เวลาองค์พระเยซูเจ้า ได้ตอบกลับมาพระองค์บอกว่า เออเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย นี้ผู้ถามเองตอนต้นก็คือ ตนเองก็คิดว่าตนเองดีแล้วตนเองเก่งแล้วตนเองสมควรเป็นใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์แล้ว แต่เมื่อองค์พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าต้องถ่อมตนเหมือนกับเด็กเล็กๆทุกๆคนก็จะต้องหยุดคิดแล้วว่าตนเองถ่อมตนหรือเปล่า บุคลิกภาพขององค์พระเยซูเจ้าคือความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน ดังนั้นก็ต้องถอยกลับมาว่าตนเองเหมาะสมไหมที่จะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้า ตนเองเหมาะสมไหมที่จะไปต่างประเทศไปศึกษาดูงานเพื่อนำความรู้ความเข้าใจที่ไปศึกษาดูงานมากระจายให้กับผู้ผู้ผู้อื่นนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ทางด้านจิตวิญญาณแล้ว ใครก็สุดแท้แต่เป็นใหญ่ได้ทั้งหมดถ้ามีความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนเหมือนกับองค์พระเยซูเจ้าที่องค์พระเยซูเจ้าตรัสตอนท้ายว่า ผู้ใด ที่ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเป็นเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นพระองค์ก็คงให้ข้อคิดว่าแท้ที่จริงแล้ว ความเป็นใหญ่ไม่ใหญ่ก็เป็นเพียงตำแหน่งในโลกนี้แต่ตำแหน่งในโลกหน้า ใหญ่ได้ทุกคนใหญ่ได้เสมอภาคกันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่บุคคลมีความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน ความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน ไม่ใช่ว่าบุคลิกภาพภายนอก ครับ นุ่มนวล แต่ภายใน แข็งกระด้างภายในหยาบคายภายใน เอ่อเหมือนสุนัขป่า เอ่อ อ่อนโยนอ่อนโยนแต่เพียงภายนอกแล้วถ่อมตนแต่เพียงภายนอกแต่ภายในยัง มีความคิดหลากหลายอันนี้ก็องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบว่า ทุกคนคิดเห็นอย่างไร เหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตอบกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ ถ่อมตนเหมือนกับเด็กเล็กๆในวันนี้จะได้เป็นใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนไม่ใช่บุคลิกภาพที่เกิดจากภายนอก เท่านั้นนะครับ แต่ต้องเป็นบุคลิกภาพที่เกิดจากภายในออกไปสู่ภายนอก ประสานกลมกลืนกัน ฮาร์โมนีต่อกันและกันทั้งมาจากภายในไปสู่ภายนอก ชีวิตก็จะเป็นสุข แล้วก็โยงไปถึงประกาศกอิสยาห์ที่จะมีความชื่นบาน มีการปลอบโยน แล้วก็มีความชื่นชมยินดีในที่สุด อย่าลืมครับ พระอาณาจักรของพระเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ตราบใดที่บุคคลมีความชื่นบาน มีการปลอบโยน มีความยินดี รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ แล้วก็มีบุคลิกภาพเช่นเดียวกับองค์พระเยซูเจ้า คือความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนที่มาจากภายในจิตวิญญาณ ที่ดำเนินชีวิตเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า วางไว้ใจในพระองค์ ก็เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนโลกนี้ ให้มีสันติภให้มีสันติสุขสันติภาพ ปราศจากสงครามได้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ